สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ วันนี้มีของกินมาโชว์ ข้าวเหนียวสังขยานะคะ แล้วเราจะโชว์ให้ดูว่ากระทงมันทำยังไง สวยแค่ไหนนะคะ น่ารักที่กระทงนี่แหละข้าวเหนียวสังขยาก็ธรรมดานะคะ แต่กระทงที่ทำเนี่ยสวยเดี๋ยวนะให้ดูตรงนี้ แค่แค่กดทับลงไปเฉยๆเราจะยกมากก็ไม่ได้เดี๋ยวขนมร่วงนะคะ แค่กดทับลงไปที่ที่ก้นมาเฉยๆเห็นไหมแล้วก็เอาใส่กล่องขาย สวยงามน่ากิน ใครๆก็อยากซื้อนะคะ ตัวนี้เป็น กระทงที่เราจะทำนะคะ กระทงก็ตัดเป็นรูปนี้ อันนี้เรา ลองดูแล้วนะคะ ลองทำดูรอบหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวลองขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง วิธีการง่ายๆนะคะ พอเราวางข้าวเหนียวสังขยาโปะหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราพับแบบนี้ค่ะ พับเป็นทรงนี้ เห็นไหมคะ ซ้ายขวาทำเหมือนกัน ประกบกันเป็นทรงนี้เลยนะคะ นะ ซ้ายขวาประกบ แล้วก็หันกลับข้าง ตรงนี้ต้องมีข้าวเหนียวสังขยาแล้วนะ นี่ทำให้ดู ตัวนี้ก็เหมือนกัน ซ้ายขวาประกบ ประกบอย่างนี้ เห็นไหมคะ ตรงกลางมันก็จะเป็นทรงที่เราโชว์ข้าวเหนียวเห็นนะ มันจะเป็นทรงที่เราโชว์ข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว ที่เราก็พับลงเห็นนะ พับ พับข้างลง ในขณะที่มีข้าวเหนียวสังขยานะ ก็พับข้างนี้ลง จัด จัดรูปทรงนิดหนึ่ง อย่าเข้าไปลึกนะ เพราะว่าเราจะโชว์ของกินใช่ไหม ถ้าเข้าลึกมันก็จะไม่สวย แล้วก็ต้องให้ตรงนี้อุ้มๆ ก็พับลง พับลง แล้วก็ พอพับลงใช่ไหม ของกินมันทับอยู่ ข้าวเหนียวสังขยามันทับอยู่ มันก็จะอุ้มๆ เนี่ยก็ประมาณนี้ นะคะ ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ ตัดให้เป็นทรงนี้นะคะ แล้วเรา ใช้สองใบนะ ใช้สองใบ นี่ล้างแล้ว เราพับให้เป็น ระกะว่านี่ตรงกลางใช่ปะ ตรงกลาง พับ ซ้ายเข้า เอ้ย ขวาขวาเข้า ซ้ายเข้า อย่างนี้ เห็นไหม เหมือนกัน กลับข้าง ขวาเข้า ซ้ายเข้า อย่างนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็พับลง พับเก็บ พับข้างนี้ก็เหมือนกัน ซ้ายเข้าขวาเข้าแล้ว พับเก็บ เก็บปลาย คือมันทับอยู่อย่างเนี้ยนะ เห็นนะ พับลงไปอย่างเงี้ย มันจะทับ มันจะทับอยู่ แล้วก็ของ ของกินมันอยู่ มันก็จะทับ เรียกว่ามันล็อกเอง แล้วเราก็ใส่กล่องที่เราจะขายประมาณนี้นะคะ นี่คือทำให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆ เนี่ยประมาณนี้ อันนี้ไม่มีขนมมันเลยพับลงไม่ได้ นะคะ ก็ทำให้ดูเป็น เป็นแนวว่าที่เราเขาทำขายกัน ตอนนี้เขาฮิตมากเลย แถวบ้านทำกันเยอะเลย ก็คือประมาณนี้นะคะ อันนี้มาทำให้ดูเฉยๆนะ ใครทำ ขายก็จะขายได้ดี เพราะว่ามันสวย สวยน่ากิน นะคะ เนี่ยเราก็ทำนี้ เข้าไปข้างนี้ พอของไม่เข้าไปอยู่ใช่ไหมมันก็กางประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ